สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ โอ้นั่งรอกินข้าวเหรอลูกอ้าที่เธอ กินนางเราเป็นระเบียบเรียบร้อยเถอะว่า ไอ้อ้วนไปไหนวะ โอ้สวัสดีครับละโอละเออสวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับกันครับผมสวัสดีครับละโอสวัสดีครับละโอละโอ ไอ้หล่อน่ะมันเก่งที่สุดเลยละโอ โอ้แบบนี้ต้องจัดเรียงระเบียบการกินข้าวสักหน่อยนะ โอเค มา มามามา โอ้พี่ตังพี่ตัง หิวมากอะลูกฮะ ยังไม่ได้จัดระเบียบเลยเขาจะสวบดากกันไม่ได้นะฮะ โอ้ตังไอหิวก็มูเลยอะป๊าป๊าอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอคำสั่งก่อนนะ โอเคนะพี่ตังขยับไปกินตรงโน้นไปไปกินตรงโน้นลูก อืมไปกินกินได้ลูกจะเอาถ้วยนี้เหรอ เอามันก็เหมือนกันนี่แหละ โอ้ยเนาะจะมันเลือกถ้วยนะเอ้าโอเคกินได้ลูกโอเค ไม่ดิกไปกินถ้วยโน้น ไปโน่นไปกินถ้วยโน้นเอาแว่นแว่นมานี่ลูกแว่น แว่นอยู่นี่ลูกของหนู เอามานั่งลงค่ะ เอานั่งลงขอค่ะลูกขอจุ๊บจุ๊บ จุ๊บกันโอเค เก่งมาก โอเคเอาไม่ดิก ดิกมาตรงนี้ลูก เอาเอาไว้ให้ไกลโพดบ่ลูก อ่ะนั่งลงนั่งลงก่อน ดิกกี้นั่งลง ดิกกี้นั่งลงโอเค เป็นระเบียบมาก ระเบียบอยู่ใส่บ่ฮู้ <laughs> โอ้ละโอ้ลุกขึ้นลูก โอ้ลุกขึ้น ครับผมนั่งลงครับ ครับผม ขอครับผม ขอครับผมฝั่งนี้ได้ไหมครับลูกโอเคเก่งมากครับกินไหมครับกินไหมครับครับผม ครับมีเสียงยังครับครับผมครับครับครับ <laughs> เก่งจังเลย เนี่ย น้ำมือสาวบ่เฮ็ดหยัง ลูกมากกับมาขอกินข้าวโลด โอ้ พูดนะสี่แสบ สี่แสบแหบสะบั้น จอมแสบจอมป่วน โอ้ โอ้ยกินข้าวก็จะไม่นอนโคตรนะลูกเนาะอ่ะอันนี้ไงลูกอ่ะเป่าย้ายให้เออจะได้สบายสบาย เนี่ย อ้วนจะรีบไปไหนละอ้วนหืม ห่วย อีหยังเบิดแล้วสะบดเดี๋ยวนี้ป๊าดติโท เนี่ยนะครับข้าวหมาอ้วนเขากินเท่านี้แหละเขาไม่กินเยอะ มันอ้วนยังไงไม่รู้ ยิ่งลดยิ่งขึ้นน้ำหนักก็ได้ <laughs> เหมือนลดยิ่งลดยิ่งเพิ่มอะไรของเขาก็ไม่รู้ เหมือนลดให้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน มันอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ อืม พี่ตัง พี่ตังยังเหมือนคงที่อยู่นะ ตังกินข้าวหล่นเหรอลูกหืม ตัง อัน เนี่ย ดูหุ่นแต่ละนาง ดูหุ่นแต่ละนาง อุตส่าห์ลดข้าวลงลดอาหารลงไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยมันอ้วนได้ยังไงไม่เข้าใจเลย กินข้าวก็ต้องเปิดพัดลมด้วยพี่น้องก็ก็เปิดพัดลมบ่ได้เด้อนางงามเพิ่นขอตอนนี้ นางงามจักรยานโลกนี่เพิ่นขอ ต่างกับห่อนแล้วต่างกับจะขอว่าโอ้ย หมดแล้วไปเข้าที่เข้าที่ระวังป้าย ป้ายไปนอนโอ้ยมานั่งเฝ้าถ้วยยังไงวะนี่ <laughs> ลูกสาวนั่งเฝ้าถ้วยแล้วมันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วค่ะ มันหมดแล้วค่ะคนสวยค่ะไป ไปเข้านอน ไปเข้านอนโหดผู้หนึ่งกับฝ้าเอื้อนพุ่นนะ โอ้ยเนาะ โอ้ก็กินอร่อยมากเลยละโอ้ วันนี้อกไก่หมดแล้วกินปลานะครับทุกคน กินข้าวกับปลาเด้อ อืม อืม ไม่ได้ให้กินเนื้อกินอะไรก็ยังอ้วนอยู่โอ้ อ้าวเหอะเข้าที่ระวังไปเหรอบัดนี้โอ้ต้องมานั่งกลับมานั่งพัดลมนะเออ จากที่เราลดน้ำหนักไป ตอนนั้นพี่แว่นยี่สิบแปดกิโล พี่โอก็ยี่สิบแปดกิโล ตอนนี้ หลังจากที่เราลดน้ำหนักไปตอนนี้น้ำหนักยี่สิบเก้ากิโล <laughs> มันลดลดน้ำหนักยังไงให้อ้วนกว่าเดิมให้น้ำหนักเพิ่ม โอ้ยไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเลี้ยงหมาเราก็ได้หมู <laughs> มีแต่หมูบัดนี้ <laughs> ไม่ดีไงสมกับลดอยู่น้ำหนักเท่าเดิมนะครับทุกคนพี่ตังก็ลดอยู่ ลดอยู่ครึ่งกิโลนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะคล้องเลี้ยงหมาอยู่ดีๆอ้าวเลี้ยงไปเลี้ยงมา คือได้หมูวะอันนี้แห้งคือหมูแห้งนี่หมูอีแอดเนี่ย <laughs> แม่นนะว่าได้เป็นหมูได้ปะวะแค่ได้กินข้าวน้อยเดียวนึงมันคืออ้วนเหรอปะวะ โอ้ยเนาะอืม ดูนะเลี้ยงหมาก็ได้หมู ได้หมูยกคอกเลยบัดตอนนี้ หมูที่ขาบ่ได้ <laughs> เนาะตังนะ นะตังนะ อิ่มไหมลูก กินข้าวอิ่มไหมคะ อิ่มไหมลูกโอ้ยอิ่มอยู่ว่ะเดี๋ยวนี้โอ้ย เมื่อเช้านี้แห้งคือหมูแห้งกว่าหมู หมูตัวที่หนึ่ง หมูตัวที่สอง หมูตัวที่สามหมูตัวที่สี่หมดแล้ว หมดแล้วก็จะไปหากินของคนอื่นก็ได้คนนี้นี่ แห้งคือหมูเหรอ แห้งนับมือแห้งคือหมูอีแอดเว้ย โอ้โหโอ้หมดก่อนเหรอลูกโอ้โอ้โอ้กินแมงวันเลยมันไม่อิ่มหรือกินแมงวันไปเลยเหรอโอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ไม่ดีก็หมดแล้วถึงกับเงิงถ้วยไปเลย <laughs> เงืองถ้วยเลยวะลูกโอ้ยเออพี่ตังก็มองดูแม่กินข้าวแล้ว แม่นจะลากถ้วยไปไหนลูก โอ้กินเสร็จแล้วโอ้กินน้ำต่อเหรอโอ้ กินน้ำต่อแล้วไปเข้าห้องน้ำเด้อคุณชาย โอ้ยมันหมดนะกับพ่อเถอะคุณนายเอ้ย คุณนายเอ้ยคุณนายเอ้ย เฮ้ยพี่ละคนเบอร์ละแว่นจะไปขอกินน้ำไผ่ละเว้ย <laughs> มุ้ยคนไหนกินได้ลูก ไปต่อน้ำกินแถวโอ้ต่อแถวกินน้ำ <laughs> ต่อแถวกินน้ำกับน้องเร็ว โอ้ยไปเซนอบันนี้ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางสิทางขาไปเลย <laughs> ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะลูก ไม่ดิ ทำไมไม่ได้เดินงั้นน่ะ เวียนได้ไปเขากินข้าวแล้วแม่ต่อเลย ไปไหนนั่นไปกินแมงวันเหรอ โอ้เนาะ เอ๊ะคุณนายกินข้าวแล้วนอนเป่าพัดลมพัดโท สบายปานหมาแท้วะ โอ้คุณชายก็กินน้ำนานเกิน ย่าไม่กินน้ำเหรอ ที่อืดอืดอยู่นั่นคือเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านะครับทุกคน ไม่ดิกลูกเสร็จแล้วลูกกินน้ำ กินน้ำมาเร็วๆดิกกี้ บอดีว่าอยากเว้ยที่อยากเข้าห้องน้ำอยากเข้ากรงไม่ใช่ฉันนะเว้ย โอ้โหพี่แว่น มันมานั่งเฝ้าแมลงวัน <laughs> เฝ้ายังบ่เฝ้าเฝ้าแมงวันบัดตะนี้สิกินแมงวันสิบ่ลูก แว่นอยากกินนะเว้ยแว่นบ่มีหยังกินนะแว่นอยากกินแมงวัน <laughs> โอ้นี่เหรอลูกโอ้ยมันกินได้ที่ไหน ไม่มีของกินหรอกไปไปกินน้ำเร็วๆ เออ <laughs> ยังอยากอยู่อยากกินแมงวันมันตายแล้วลูกนี่เนี่ยเดี๋ยวมันตายแล้วมันเยอะก็เลยเอาที่ติดมานะครับทุกคนนี่ไง มันตายแล้วมันกินบ่ได้ดอก มันบ่แม่นของกิน ไปลุกขึ้นไปกินน้ำโน่นเร็ว โอ้ย หมาบ้านนี่สิกินแมงวันบัดนี้ มาลูกมา เฮ็ดอีหยังแปลกๆเนาะอะ โอ้โหเขานอน เข้ามานอนเป่าพัดลมด้วยกันนี่เอง เฮ้ย มันกินบ่ได้ ให้แม่นอยากกินนะเว้ยแม่นอยากกินแมงวันนะเว้ย ไปไปไปกินน้ำลูกไปพอแล้ว เห็นไหมน่ะกลายเป็นหมูอีแอดไปแล้วน่ะ ไม่ได้บูลลี่นะทุกคน <laughs> แต่เราเลี้ยงหมาได้หมูจริงๆ <laughs> ไปเร็วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับพี่แว่นมันจะเอาอะไรของมันไม่รู้ มันจะกินแมงวันน่ะ